สวัสดีครับผมชื่อ นี่เน่ นี่เน่ไอเฮียบิงอ่า เฮ้ไม่ใจเย็นๆนะเอ๋โอ้นี่ไว้เอามาเล่นเมดเลยนะเนี่ยโอ้อุตส่าห์แบบว่าไม่โดนเพื่อนด่าดีละหนึ่งที อะเชื่อมละ ไล่หนึ่งที เรียบร้อย เออเรื่องลานไว้ใจไว้เลยเลยบอกเลยเฮียเรื่องแบบนี้กูไม่พลาดหรอก แล้ววันนี้ไว้ขอนำเสนอไอ้เฮียหมิงนัดเดียวจอด <laughs> เดี๋ยวไปดูหลังเกมกูนัดเดียวจอดเพื่อให้พวกมึงดูเลยว่าเป็นยังไงความแรงนี่แหละโอ้กูบอกเลยสถานฟ้า นี่มึงไม่กลับบ้านเหรอเออเอออยากเดินสวนกับกูก็ได้นะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นๆนะพี่อย่าทำร้ายผมเลยนะพี่อย่าทำร้ายผมผมมีทุกคนต้องดูแลอยู่
กำลังถูกโจมตี
หนึ่งสองสามทำมีทำมีห้า มึงโดนกู อย่า โอ้ย สบายจริงเลยจริงแม่งเลยไอ้สัตว์ไอ้ที่นี่อยากลองของดีเฮียปุกเข้าไป โดนไอ้เฮีย มึงไม่รอดหรอกกูบอกแล้วรู้จักเปล่าไอ้เฮียหมิงอ่ะด้านเดียวจอด